ให้เราจำเป็นเบสิกเลย ทำงานล่วงเวลาในวันปกติ หนึ่งจุดห้า ทำงานในวันหยุด ทำงานในวันหยุดนะ ทำงานในวันหยุด หนึ่งจุดศูนย์ ทำงานล่วงเวลาในวันหยุด สามจุดศูนย์ หากเป็นลูกจ้างรายวันทำงานในวันหยุดจะได้ สองจุดศูนย์ นะครับวันหยุดประเพณี สิบสาม วันไม่ต้องทำงานก็ได้ค่าจ้าง หนึ่งแรง ทั้ง เหมาจ่ายรายเดือนและ รายวันเพราะกฎหมายกำหนด ว่านายจ้างมีหน้าที่ในการจ่าย